อำนาจใดๆก็ตามย่อมถึงความพินาศถ้าขาดธรรมะประจำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ได้เวลา นั่งขัดสมาธิ ภาวนา ฟังธรรม การนั่งขัดสมาธิให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตานึกพุทโธทุกลมหายใจเข้าหายใจออกพร้อมกับการได้ยินได้ฟัง อุบายธรรมต่างๆที่ท่านบรรยายไป ก็ให้เอามาสอนใจของตัวเองให้ได้ อานาปาลมหายใจเข้าออก เป็นโอบายสำคัญ ในลมหายใจเข้าออกนั้น มรณะกรรมฐาน ความตายของคนเรา คนเรามักพูดกันถามกันว่าอายุได้เท่าไหร่ แต่ไม่ได้ถามว่า ลมหายใจเข้าหรือออก มันตายได้อายุมันจริงๆมันแค่ลมหายใจ วันคืนเดือนปีไม่ได้เกี่ยว คนเรานับเอาเอง แต่ความตายนี้ถ้าลมหายใจสูดเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้ก็ตาย หายใจที่ออกเข้าไม่ได้ก็ตาย เข้าแล้วออกมาไม่ได้ก็ตาย มรณังเมภวิสติ พระพุทธเจ้าเตือน สอนว่า ให้นึกได้ทุกลมหายใจ ซึ่งความตายนี้ ความตายจึงเป็นสิ่งสำคัญ เป็นมรณะกรรมฐาน เตือนทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าคนเรามันอาศัยความประมาท ความประมาทมัวเมา เลยเลือลืมไปลืมนึกลืมเจริญ ขั้นไปพบปะคนตายก็เห็นว่าโน่นคนโน้นมันตาย ไปพบรถชนกันคนตายก็ว่าคนโน้น ตายไม่ใช่เราตาย เมื่อคิดอย่างนั้นไม่เป็นกรรมฐานมรณะกรรมฐานนั้น เมื่อได้เห็นแล้วไม่ว่าจะตายแบบไหนได้ยินแต่ข่าวก็ตามให้เอามาเตือนใจของตัวเอง ว่านี่แน่ความตาย มันตายจริงๆจิตอย่าได้ประมาท จงตั้งใจภาวนา มรณะความตาย ให้ได้ทุกเวลา หรืออย่างที่วัดเรานี่แหละ สองสามวันคืนไปข้างหลัง มีนกเขาแขกอยู่สี่ตัวอยู่ด้วยกัน เวลานี้ก็ตายไปตัวหนึ่งแล้ว ที่แรกว่ามันไปไหนทำไมเห็นสามตัว หลวงพี่จรัญไปเห็นแล้วมีเห็นแต่ขนมันมันมันแมวมันเอาไปกินที่ต้นมะพร้าวใหญ่ ยังได้ไปเห็นไอ้ เหนียงคอมันยังมีอันนั้นอยู่ มีเม็ดข้าวเปลือกอยู่ มันบกินบนเม็ดข้าวเปลือกแมว อันนี้ก็เป็นมรณะกรรมฐาน จะอวดว่าตัวเก่งบินไปในอากาศได้ แมวมันไม่ได้บินแต่มัน เอามากินได้ ก็แสดงถึงมรณะภัยคือความตาย เราทุกคนไม่ว่ามันจะตายแบบไหน ก็หมดลมหายใจก็ตายกันทั้งนั้น มรณะภัยคือความตายให้เอามาเตือนจิตเตือนใจของตัวเอง นกน้อยก็ตายได้ คนที่ใหญ่ยิ่ง เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็ตายได้ เป็นสมเด็จสังฆราชก็มีมมรณะกรรมฐานไปถึงได้เหมือนกัน หลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาใครก็ตาม มรณะกรรมฐานมันไปเยี่ยมไปยามอยู่ เยี่ยมยามยังไม่เอาไปก็มี พอเยี่ยมยามเอาไปเลยก็มี เราจะมานิ่งนอนใจไม่ได้ ให้นึกให้เห็นสอนจิตของตัวเอง วันนี้มันมาถึงใครก่อน ไม่ได้มีการยกเว้น ว่าแกไม่ให้ตายเด็กยังไม่ให้ตาย ขอไว้ก็ไม่ได้ เราต้องเตือนจิตใจของเราให้มีความสะดุ้งกลัวต่อภัยอันตราย คือความตายนี้ทุกเวลา เวลามันจะตายจริงๆนอนอยู่ดีๆมันก็ตาย นั่งอยู่ดีๆมันก็ตาย พูดจาปราศัยดีๆอยู่ก็ตาย ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรแหละนั่งพูดอยู่เดี๋ยวก็เออเออไปเลยอย่างนั้นก็มี เมื่อมันเกิดความตายขึ้นมาน่ะ มันได้ทุกเวลา ดังนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์เป็นสัพพัญโญพุทธฉลาดเหลือโลก พระองค์จึงให้เดินให้นึกถึง ภาวนา เรื่องความตาย อย่าประมาทจนกระทั่งลืมตัวลืมตายไม่ได้ เมื่อประมาทแล้วก็มีแต่ความหวาดสะดุ้งกลัวภัยอันตรายคือความตาย ความจริงไม่ควรไปกลัว เพราะความตายนั้นมันเป็นใหญ่กว่าหมดในโลกนี้ อาวุธยุทธภัณฑ์ อำนาจอันใดจะมาสู้ความตายไม่ได้ มันจะเอาไปใครก็ตายได้ทุกคน ไม่ตายเวลา ในท้องแม่ออกมาคลอดมาแล้วก็ตายก็มี ปีหนึ่งตายก็มีเดือนหนึ่งตายก็มีสิบปียี่สิบปียี่สามสิบปี ตายได้ทุกปีทุกเดือนแต่มันยังรอท่าให้เราปฏิบัติภาวนาอยู่ จึงไม่ควรประมาท ไม่ต้องคิดห่วงหน้าห่วงหลังภาวนาความตายในใจของตัวเอง เมื่อความตายมาถึงขันเข้าแล้ว จำเป็นต้องละทิ้งสิ่งทั้งหลายไป จะไปร้องขอกับใครไม่มาช่วยก็ไม่ได้ เพราะความตายนี้เป็นภัยอันใหญ่หลวงที่สุด ความจริงแล้วร่างกายของมนุษย์คนเรามันตายไปทุก วันทุกคืนทุกเดือนทุกปี ทุกชั่วโมงนาทีทุกวินาทีมันตายไปตายไป แต่ไม่ได้ภาวนาเพียรเพ่งดูเลยเข้าใจว่าตัวเองยังสดชื่นอยู่ยังไม่ตายแท้จริงส่วนมันตายไปปรากฏการอยู่ ผมที่งอก ปรากฏใน ศีรษะคนเฒ่าคนหนุ่มก็ตาม ก็คือมันตายไปนะ เดิมมันดำมันมาขาวเนี่ยคือมันตายไป ฟันในปากใน คางคนเรานะเมื่อยังเด็กยังหนุ่มเต็มไปหมด ทีนี้เมื่อแก่ชรามันหลุดไปหลุดไปทีละซี่สองซี่ กว่ามันจะหลุดไปหมดได้ก็ ทุกข์ร้อนใจมันจวดเจ็บปวด เจ็บเล็กเจ็บน้อยไม่มีอะไรเท่ากับเจ็บฟัน ฟันเนี่ยประสาทมัน เกี่ยวกับประสาทเข้าไปในสมอง คนเฒ่าคนแก่ไม่เฒ่าไม่แก่ถ้าเจ็บแล้วก็เอาละฟัน ไม่มีความสุข ฉะนั้นเวลาเจ็บเป็นอะไรให้นึกถึงความตาย มรณังเมภวิสติมรณะมรณังก็คือว่าความตาย เมก็หมายถึงเราเราทุกคน ใครอยู่ร่างกายอันใดก็เตือนตนเองว่าเราทั้งนั้น เมแห่งเราเราต้องตายได้ทุกลมหายใจ มันยังอยู่ เราก็มักจะลืมว่ามันตายแล้วจะเอาอะไรไปได้บ้าง มันเอาไปไม่ได้ ร่างกายสังขารขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งตายแล้วเอาไปได้ไหม ความโกรธ บางคน ไม่ว่าพระวันเณรว่าตาผาขาวแม่ชีเวลายังอยู่ดีสบาย ใครว่าให้ไม่ได้โกรธ จนคนทางวัดพระเณรทางวัดชีทางวัดเขากลัวแกทางนั้นมันด่าเอามันว่าเอาแต่เมื่อความตายมาถึงเข้าวัน ไม่มีอะไรที่จะ ทัดทานได้ ทีนี้เวลายกขึ้นกองไฟกองฟอนแบบบ้านนอกบ้านนา เมื่อยังไม่จุดไฟ ก็ยังเป็นรูปเป็นร่างอยู่ ทีนี้เมื่อจุดไฟขึ้นมาละกลุ่ม ไป หนีออกมาก็ไม่ได้ เลยเอาจน เป็นขี้เถ้าไปหมดนั่นแหละความตาย ผัวตายเอาเมียไปก็ไม่ได้เมียตายเอาผัวไปก็ไม่ได้ พ่อแม่ตายเอาลูกหลานไปก็ไม่ได้ลูกหลานตายเอาพ่อแม่ไปก็ไม่ได้ มีทรัพย์สินเงินทองมากน้อยเท่าไร ก็ไปซื้อเอาความตายไม่ได้ ว่ามีเงินล้านเงินแสนมีเงินนับไม่ถ้วนใช้ไม่หมด เพื่อเอาไว้สู้ความตาย เวลาความตายมาถึงเข้าเอาไปได้ที่ไหน นิทานนายชิน เจ้าของธนาคารกรุงเทพ จำกัด เวลาแกตายแกเป็นคนริเริ่มเรื่อง ทรัพย์สินเงินทองตั้งธนาคารขึ้นมา จนอายุเจ็ดสิบกว่า ทิ้ง เงินไว้ในธนาคาร ในกิจการของธนาคารทั้งหมด สองแสนล้านกับ แปดหมื่นล้าน ขนาดนั้นแหละเอาไปไม่ได้ ซื้อเอาก็บ่ได้ พญามัจจุราชไม่ยอม ตายไปเฉยๆฉะนั้นเราอย่าเป็นห่วงทรัพย์สินเงินทองวัตถุเข้าของ อย่าไปหลงไปตามกิเลสมารสังขารมาร มันโกหกพกลมผูกมัดลัดลึงจิตใจตัวเราคนเราให้หลงอยู่ติดอยู่ เขามีทรัพย์สินเงินทอง ขนาดนั้นก็ยังตายไปได้ ไม่มีอะไรจะมาทัดทานได้ ในโลกเหล่านี้นานๆจะมีพระเจ้าจักรพรรดิตราธิราชมาเกิดในโลก เป็นใหญ่ทั้งโลกมนุษย์นี่แหละไม่มีใครใหญ่ยิ่งกว่าพระเจ้าจักรพรรดิถ้าเพิ่นเกิดมาแล้ว ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ ทิ้งไว้เหมือนกันกับคนทุกข์ไร้อนาถานั่นแหละ ฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงทรัพย์สินเงินทองอยากได้อยากดีอยากเป็นอยากมีอย่าไปคิด ภาวนาตายทุกลมหายใจเข้าออกดีที่สุด บอกใจของตัวเองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปว่า คนนั้นคนนี้เขาตายเขาเอาอะไรไปไม่มีได้อะไร ถ้าหากว่าพ่อของเราตายก็เอามานึกว่าพ่อของเรา เวลาแกตายไปแกเอาทรัพย์สินเงินทองไปได้ไหม เราผู้เป็นลูกเขามาเอาไปได้ไหมไม่มี ตายแล้วก็ทิ้ง แล้วยังจะไปคิดห่วงอะไรอะไรอีกแล้ว ภาวนาตายให้ได้ตลอดเวลา ใครจะว่าอย่างไรอย่าไปเชื่อคนว่า ผีสางเทวดาว่าก็อย่าไปเชื่อมันตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ ไม่มีใครที่จะหอบสมบัติในโลกนี้ไปได้แม้แต่คนเดียว เราจะมาเป็นบ้าเป็นบอ อยู่ไม่จบไม่สิ้นทำไม ภาวนาดูความตายให้มันแจ้งชัด และต่อไปทุกครั้งทุกคราวแม้เห็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยตายก็ให้นึกถึงความตายของตัวเอง ที่เราบริโภคอาหารทุกวันนี้ แม้จะเป็นแกงหมูแกงไก่ อะไรที่เราชอบคอพอใจแกงอ่อมแกงไม่อ่อม ตายแล้วก็เอาไปบ่ได้ทิ้งหมด อาหารอะไรที่เราชอบตายแล้วก็เอาไปกินอีกก็ไม่ได้ ไปห่วงมันทำไม มันยังไม่ตายมันก็จะตายบอกมันไว้ ไม่มีใครเหลือ แต่ที่มันเหลือยังมีลมหายใจอยู่ก็คือว่าบุญ บุญกุศลของตนนั่นแหละมันยังเหลือไว้ให้ ได้ภาวนา ได้ภาวนาตายไว้ ถ้าไปประมาทเมื่อใดแล้วมันตายได้ทุกเวลา นั่งก็ตายได้นอนก็ตายได้ดีใจก็ตายได้เสียใจก็ตายได้ ยังเด็กก็ตายได้เป็นหนุ่มก็ตายได้ คนแก่ยิ่งตายเร็ว ฉะนั้นอย่าได้ประมาท มะละนังเมภวิสติเราจะต้องตาย มันเตรียมตายอยู่ทุกวันทุกเวลา ไม่ได้มีเวลาใดไม่ตาย ตายไปตายไปอยู่ เมื่อความประมาทในจิตใจของผู้ปฏิบัติ ไม่ได้นึกไม่เจริญให้ดีมันก็เลยหลงไปกับกิเลสมารสังขารมาร มันหลอกลวงให้ติดโยข้องโยในโลกในวัฏสงสาร ก็เลยไหลไปเหมือน น้ำไหลไปอย่างนั้น ฉะนั้นอย่าไปหลงไหลค่ะภาวนาอยู่ในใจ ใจอยู่ที่ไหน เรานึกภาวนาความตายอยู่ที่ไหนก็ที่นั่นแหละ แก้ลงไปที่นี่ พระพุทธเจ้าท่านสอนมาให้แก้ลงที่ใจของตัวเอง ใจของอื่นนั้นไม่ต้องไปแก้เขาแก้เขาเองเขาแก้ได้ก็เป็นบุญเขาเขาแก้ไม่ได้ก็เป็นบาปเขา เราจะไปช่วยไม่ได้ ตัวเราทุกคนใจเราทุกคนช่วยตัวเองให้ได้ ตัวเองที่ไหนก็จิตใจภาวนาตายอยู่นี่นะ มรณังเมภาวิสติเราจะต้องตายนะมันตายมาแล้วโดยลำดับ มันจะตายอยู่ในปัจจุบันอีกจะตายไปในข้างหน้าอีก จะมานิ่งนอนใจอยู่ไม่ได้ จงนึกเจริญทุกลมหายใจเข้าออก เห็นคนก็เห็นความตายของบุคคล เมื่อเห็นบุคคลโน้นตายได้ตัวเราผู้เห็นผู้เข้าใจว่ายังไม่ตายก็จะต้องตาย อย่าไปเข้าใจว่าคนอื่นตายเราไม่ตายไม่ได้ เขายังไม่ตายตัวเรายังไม่ตายผลที่สุดก็ต้องตายแน่ๆ ใครจะแก้อย่างไรไม่ตก มีอยู่อย่างเดียวแต่ว่ามันเลิกละกิเลสความโกรธในตัวในใจเราให้หมดไปสิ้นไป เลิกละกิเลสความโลภะตัณหาในจิตใจของตัวเองให้หมดไปสิ้นไป เลิกละอวิชชาตัวอวิชชาคือความไม่รู้ในใจของตัวเองให้หมดไปสิ้นไป เมื่อกิเลสราคะโทสะโมหะในตัวในใจมันหมดสิ้นไป เท่านั้นแหละมันจะไม่มีตาย แต่ยังลุ่มหลงมัวเมาอยู่ก็เกิดตายไม่จบไม่สิ้นสักที เพราะนั้นต้องภาวนาให้มันแจ้งกายแจ้งใจแจ้งเดี๋ยวนี้แจ้งอนาคตแจ้งอดีต เห็นสัตว์ตายคนตายก็แจ้งว่าตัวเราก็เหมือนกัน บุญรักษาอยู่เท่านั้นเอง หมดบุญเมื่อใดเวลาใด ชาติใดภาษาใดเหมือนกัน เป็นหญิงก็ตายได้เป็นชายก็ตายได้คฤหัสถ์ก็ตายได้นักบวชก็ตายได้ ผ้าขาวนางชีก็ตายดีทุกคน ไม่มีใครเหลือ เมื่อเป็นเช่นนี้ บัดนี้เวลานี้สมควรแท้ที่เราทุกคน จะต้อง ลุกขึ้นภาวนา ไม่ให้ขี้เศร้าเหงานอนมาปกคลุมหัวใจ ให้จิตใจผู้รู้ผู้ภาวนาตายนี่แหละมันแจ้งประจักษ์แจ้งจางปาง ไม่เนื่ไม่ว่านึกไปที่ไหนเจริญไปที่ไหนก็เรียกแจ้งหมดแจ้งตายเนี่ยมันจะต้องตาย แล้วมันก็เคยเกิดเคยตายมาอย่างนี้นับไม่ถ้วนแล้ว มาปัจจุบันยังจะมาลุ่มหลงมัวเมาไม่จบไม่สิ้นอีกไม่ได้ ต้องลุกขึ้นภาวนา เดินภาวนายืนภาวนา ภาวนาจนมันแจ้งโลกแจ้งธรรมแจ้งในความเกิด แจ้งในความแก่แจ้งในความเจ็บ ปวดทุกขเวทนา แจ้งหมดทุกอย่างทุกประการจนไม่ได้ไปถามใคร เห็นในใจเห็นในตัวของเราทุกอย่าง จิตใจก็สบาย ไม่หนักไม่หน่วง ไม่ห่วงผู้ใด ใครเกิดมาแล้วก็ต้องตายหมด ตัวเราเกิดมาก็ต้องตาย มันจะตายก่อนหมู่ด้วยเตือนใจของตัวเองไว้ อย่าไปคิดมองแต่ว่าคนนั้นตายแล้วเราจะไปเอาของเขา เอามาแล้วตัวเองไม่ตายที ไม่ได้คิด เวลาความโลภเกิดขึ้นในใจแหละ บางคนเจ้าของเขายังไม่ตาย ไปเอาของเขาแล้ว อย่างไรมันต้องตายแน่ๆของหลวงพี่ผมเอานะ เอาก็ตายเหมือนกันเลย ฉะนั้นอย่าเป็นห่วงวัตถุเข้าของ ทรัพย์สินเงินทองตัวเองก็จะต้องตายตายแล้วก็ไม่ได้อะไรไป ฉะนั้นต้องนึกให้ได้เจริญให้ได้ เกิดเป็นสัตว์สัตว์ก็ตายเกิดเป็นคนคนก็ตาย เป็นผีสางเทวดาก็ตายทั้งนั้นนะต้นไม้ยังตายภูเขายังแตกพังลงมา อะไรจะไม่แตกไม่ตายมันไม่มี ถ้าตั้งใจภาวนาดีๆมองไปทิศใดสถานที่ใดก็ตายลาบไปหมดแล้ว ฉะนั้นอย่าให้จิตใจว่าวุ่นไปตามอำนาจกิเลส กิเลสนะมันจะพาไปที่นั่นพาไปที่นี่ไปไหนก็ไปตายนั่นแหละ หมดให้มันไปจะไปโน่นแล้วมันจะไม่ตาย ได้ดังโน้นดังนี้แล้วมันจะไม่ตายไม่มี ได้อะไรแบกหาบอะไรอยู่ยิ่งตายง่าย เป็นทุกข์ใจก็ตายได้ ทุกข์กายก็ตายได้ ฉะนั้น ภาวนาตายนี่แหละ ผู้ใดภาวนาตายได้ผู้นั้นจะมีความสุขที่สุด ผู้ใดภาวนาตายไม่ได้มิแต่ภาวนาเป็นไปเรื่อยนะนั่นแหละ มันจะมาเวียนตายเวียนเกิดอยู่ไม่จบไม่สิ้นสักที ฉะนั้นมรณะกรรมฐานเอาจนมันไม่กลัวตาย เจ็บไข้ได้ป่วยก็ช่างมัน มันยังยืนได้ก็ยืนมันยังเดินได้ก็เดิน มันยังกินได้ก็กินไปตายเมื่อใดไม่ต้องร้องไห้น้ำตาไหล ก็กำหนดเห็นว่ามันต้องตายต้องเป็นอย่างนั้นไม่มีอะไรที่จะมาเปลี่ยนแปลงได้ ทุกคนต้องดูตนดูกายวาจาจิตของตัวเองทางภายนอกเป็นอย่างไร ภายในหนังหุ้มเข้าไปเป็นอย่างไร ถลกหนังของตนออกแล้วเป็นอย่างไร ปาดเนื้อปาดเอ็นกระดูกออกไปแล้วเป็นอย่างไร ทำไมถึงมาหลงมายึดมาถือ หลงรักหลงชอบหลงเกลียดหลงชังเพราะไม่ภาวนาตายนั่น ถ้าภาวนาตายให้มันเห็นแจ้งเอออะไรก็ช่างมันเถิด มันจะต้องตายอยู่ นี่แหละให้พากันตั้งอกตั้งใจสอนใจของตัวเองให้ได้ให้เกิดสติให้เกิดสมาธิให้เกิดปัญญา จนตัดบ่วงห่วงอะไรในใจของตนได้เด็ดขาด จิตใจก็จะมีความสุขสบาย ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภาลัง